บ้านองุ่นสวรรยามาแล้วนะครับ โอ้มันนี่มาเกี่ยวเขานะครับ วันนี้กำลังเกี่ยวข้าวนะครับรถเกี่ยวข้าวโอ้เกี่ยวแตะเมื่อคืนนี่บ่แล้ว นี่นะครับแตะเมื่อคืนนี่เกี่ยวบ่แล้ว รถจะตายก็แค้นไปซะได้ก็มาเกี่ยวไหมครับผม ก็ใกล้แล้วล่ะนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เมื่อคืนก็ได้ไปเอา3 อุ้ม 3 อุ้ม 4 อุ้มนะครับได้ไปได้4 อุ้ม ก็สิเหลือไปอยู่ทางคนอีกนะครับ ปีนี้เขางามครับแต่ว่ามันเป็น ข้าวเหนียวเนาะของ ผู้เฒ่าเราใส่ข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวมัดเลยพี่น้องเอ้ยครับแม่เขาอีเจียบัดนี้เขาอีเจียเราแตกโอ้ย อ่อนซ่อนไหลนะครับ งามครับพี่น้องเอ้ย งามแห้งนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับเกี่ยวเมื่อคืนนี่ เกี่ยวเมื่อคืนบ่แล้วนะครับนี่ก็เลยมาเกี่ยว เพิ่งมาเกี่ยวอีกนะครับ นี่นะครับผม เกี่ยวข้าวนะครับ ข้าวเดียวห่องอีกข้าวเดียวห่องอีกเดี๋ยวรถนะครับ นี่ โอ้ยครับแดดก็ร้อนแต่ว่าหนาวหนาว ลมก็ ลมหมดคืนเลยครับเมื่อคืนนี่แต่ว่าก็ลม ลมที่หนาวจัดบ่ก็บ่หนาวแต่ว่าก็ลมหมดคืนนะ ลมดีนะครับ ลมดีนะครับ ก็ ลมดีจังเลยนะครับ โอเคเลย นะครับโอ้ยงามครับเฟี้ยงงามๆนะครับ งามบ่เหียนะครับโอ้ดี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  นะครับเกี่ยวเขา เกี่ยวข้าวได้ดีเลยนะครับ เกี่ยวเขาดีดีครับบ่เหีย นี่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเดียวก็จะเป็นข้าวเหนียวนะครับนี่เป็นข้าวเหนียว นะครับนี่เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเตี้ยนะครับ โอเคโอเค กำลังงามนะครับ โอ้ยบรรยากาศดีครับพี่น้อง ช่วงนี้รถก็กำลังลงนะครับผู้ใดก็เกี่ยว เทิงเกี่ยวเขาเทิงอัดเฟี้ยงนะครับ เฟี้ยงก็งามงามนะครับ เฟี้ยงก็งามเขียวตรงนี้ก็อัดดีๆก็ดีนะครับงามดี อัดฟางนะครับ อัดไว้ใส่ง่วยกล้วยนะครับจังน้อยเพิ่นก็สิปล่อย งัวกล้วยนะครับอันนี้เป็น อยู่ทางบ้านสิปล่อยนะครับแล้วก็แถวนี้เพิ่นจะบ่ฉีดยานะครับ แถวเขาบอกว่าไงว่าทุ่งกุลาทั้งหมดอ่ะเพิ่นจะบ่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ฉะนั้นแล้วเขาที่ผลิตออกจากเขตพื้นที่นี่นะครับ สิ บ่ฆ่าหญ้าสิบ่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับปลอดสารพิษนะครับ นี่นะครับ เฮ้ย หมดขึ้นพี่น้องเอ้ยสัวสีแล้วก็น่าจะนะครับ ใกล้สิแล้วละอีกอึดเดียวก็แล้วครับนี่ เหลือนี่ก็จะเป็นข้าวปลูกครับนี่อันนี้ก็จะเป็นข้าวปลูกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวปลูกไปน้ำนะครับนี่เพราะว่าที่เกี่ยวไปน้ำก็จะไปตีเอาเป็นข้าวปลูกนะครับนี่อันนี้คัดเป็นข้าวปลูกเป็นพันธุ์ข้าวปลูกนะครับ นี่นะครับจะให้เบิ่งนะครับ นี่จะให้ดูนะครับผม นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผม ครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ